ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PKK Farm ครับจะมาดู การปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ อันนี้เราปลูกเดือน มกราคมนะครับ2564ซึ่งเป็นหน้าแล้งครับฝนไม่ตกประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ พอดีน้ำเราไม่พอเพียงที่จะ ปลูกแบบเทือกนะครับ ก็เลย จะปลูกแบบหน้าแล้งนะครับ คือ ขุดนะครับ ขุดเป็นครับ ขุดเป็นหลุมยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาหญ้าแพงโกล่าโรยแล้วก็ ถมนะครับ ถมเสร็จก็จะเปิดน้ำใส่นะครับ ซึ่ง น้ำมัน ก็พอมีบ้างนะครับ แต่มันไม่น้ำไม่เยอะนะครับน้ำไม่พอนะครับ ครับขุดแล้วก็ กลัวใส่ไปนี่ครับนี่ อันนี้
เกียบตัดนั่นออก
เราเพิ่งไป ตัดมานะครับ จากแปลง ของพี่สาวนะครับ ที่มันแข็งนะครับ อันนี้เปิดน้ำใสแต่ที่แล้วนะครับปลูกไม่เสร็จนะครับ ก็ ปลูกเสร็จก็จะเปิดน้ำใสนะครับ ครับขอให้ ดินมันทับนะครับมันถมแล้วก็ ถ้าได้น้ำก็น่าจะ หน่อมันน่าจะแทงออกมานะครับ แพงโกล่าที่ใช้เป็นแปลงแม่พันธุ์ ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้รดน้ำนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ปลูกแบบนี้ ไม่ปลูกแบบเดิมนี่แบบเดิมเร็วกว่า
แบบนี้ จะได้ปิด
เดี๋ยว ปลูกเสร็จนะครับพรุ่งนี้จะเปิดน้ำใสเพราะวันนี้ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ น้ำไอแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มเสมอก็ น้ำเริ่มไหลค่อยนะครับ ก็เลย เปิดใส่ไม่ได้ นะครับที่แปลงของเรานะครับ ที่มันไม่เสมอครับสูงมันสูงต่ำไม่เท่ากันเปิดน้ำเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดได้เต็มก็ ใช้เวลาหลายวันนะครับก็เลยแก้ปัญหาโดยการปลูกแบบนี้นะครับ เห็น เจ้าของแปลงเดิมเขาบอกว่าปลูกได้นะครับ หน้าแล้งจะได้ผลดีกว่า ทำเทือกนะครับ ที่ใช้โรตารี่โรยนะครับไอตีนะครับ ก็ว่ากันครับคอยไปดูกันอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าได้ผลก็น่าจะงอกนะครับ ครับดินก็แข็งครับเป็นดินทรายครับ ดินทรายนะครับ เป็นดินทรายแข็งนะครับถูกน้ำก็จะเละนะครับ นี่นะครับ ก็แปลงนี้ก็ประมาณหนึ่งงานน่าจะได้ครับหนึ่งงาน หรือจะงานกว่าๆนะครับ นี่ครับ ที่กองอยู่ก็คือปุ๋ยและปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับเดี๋ยว
ถมแน่นๆนะโอถมหนาๆ
พอปลูกเสร็จก็จะ ใช้ปุ๋ยขี้วัวนะครับหว่านนะครับ หว่านรอบๆแล้วเปิดน้ำใสนะครับ ก็ไปยาวเท่าไหร่นะครับไอ้พันธุ์ที่ไปตัดมานะครับ หญ้าแพงโกล่าเขาว่าเป็นหญ้าที่กำลังสุดฮิต ในบรรดาที่เลี้ยงวัวตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อเวลาไปปั่นนะครับถึงจะได้ผลผลิต น้อยกว่าหญ้าเนเปียนะครับแต่ หญ้าเนเปียนะครับต้อง ไปปั่นอีกเสียเวลานะครับอันนี้ ตัดจะให้ไปกินเลยนะครับแล้วก็วัวกินดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเหลือก็ตากแห้งทำเป็นอัดก้อนได้นะครับ กำลังฮิตนะครับคนกำลัง สนใจเยอะนะครับ ที่ ผมเคยโทรไปจองที่ศูนย์วิจัย พันธุ์อาหารสัตว์นะครับ เขาบอกว่า คิวยาวนะครับคนจองเยอะมากนะครับ ก็เลย ไม่ได้ช่วงฝนนะครับ โชคดีนะครับพี่สาว มีนะครับก็เลย โทรไปเอาแต่ มัน ช่วงตรงตัวที่ช่วงเป็นช่วงหน้าแล้งครับเนาะเดือนมกราก็ไม่มีฝนแล้วนะครับ น้ำก็ไม่พอนะครับ อันนี้ก็ปลูกหญ้า อันนี้เป็นหญ้าจักรพรรดินะครับนรกจักรพรรดิ ตระกูลเดียวกับเนเปียนะครับแต่ ผมลองมาปลูกแล้วนะครับผมว่า มันแข็งนะครับ คือถ้ามันแก่เนี่ยมันแข็งวัวไม่ค่อยชอบกินเพราะว่าเนเปียปากช่อง อ่อนกว่าวัวกินดีกว่านะความคิดของผมนะครับถึงเขาว่าผลผลิตต่อไร่ดีกว่าเนเปียแต่ผมว่า เพราะว่าเนเปีย วัวกินดีกว่านี่มันแข็งนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำรดครับนี่ นะครับระบบน้ำ ทำยังไม่ดีนะครับ ครับ ทีนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมก็ปลูกนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ อันนี้ครับที่ผมจะปลูกไปอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ ที่10นะครับ10 มกรานะครับนี่ครับอันนี้ ไม่ได้เปิดน้ำใส่ปลูกแล้ว พอดีวันจันทร์ผมต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลย ไม่ได้เปิดใส่นะครับ เปิดใส่ไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เลยมาเปิดใส่นะครับนี่ครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ครับนี่ ที่ตรงที่เปิดน้ำใส่ไว้นะครับ หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ พอจะ มีต้นที่ยังไม่ตายมันจะรัดมานะครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็เปิดน้ำใส่นะครับน้ำ ไม่ค่อยมันไม่พอครับ นี่ครับ อันที่ปลูกได้หนึ่งอาทิตย์ก็ขุด หลุมยาวนะครับก็ ปลูกแล้วก็ถมนะครับ นี่ครับ นี่ก็วันนี้ก็เปิดสายอีกครั้งนะครับนี่ ก็ น่า จะ ผมว่าน่าจะติดความรู้สึกของผมนะเพราะว่า มันเหี่ยวใช่ไหมครับแต่พอ เหี่ยวปั๊บมันก็เมื่อถูกน้ำความชื้นดินก็น่าจะทำให้หญ้ารัดนะครับ บางต้นเห็นรัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับบางต้นเห็นรัดแล้วนะครับ สีเขียวมาแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่ผมมองที่ผมนี่คือ มันจะเป็นร่อง เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นร่องเวลาตัดนะ น่าจะตัดไม่ตัดยากคือไม่เสมอกัน นะครับคือพื้นผิวไม่เสมอกันน่าจะตัดยาก แต่ปัญหาที่ผมที่ปลูกแบบนี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับคือน่าจะ ตัดยากเห็นไหมครับนี่ ตัดยากนะครับเนาะ พูดเสียงดังคนเดินไปเดินมาเหนื่อยนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้ได้1 อาทิตย์แล้วปลูกวันที่ อาทิตย์ที่10 มกรานะครับ ซูมไปดูใกล้ๆ เป็นดินทรายครับ ไม่รู้ว่า หญ้าแพงโกล่าชอบดินทรายหรือดินเหนียว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันเป็นร่มครับนี่ เป็นร่มช่วงฤดูหนาว มันจะถูกแดดน้อยนะครับเพราะว่ามัน มีสวนยางอยู่ใกล้ในฝั่งที่มันตกฝั่งนี้ครับ นี่ตะวันมันจะเยื้องไปทางสวนยางนะครับ แต่ถ้าหน้าร้อนนะครับมันจะ เขาจะตะวันก็ขึ้นตรงเลยครับตรงก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ปัญหาช่วงฤดูหนาวคือทางนี้จะร่มตั้งแต่ เที่ยงนะครับ เที่ยง ก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ จะมาอัปเดตนะครับ ว่า ตรงนี้ที่ปลูกได้2 อาทิตย์เป็นอาทิตย์หน้าจะเป็น2 อาทิตย์ จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะอาทิตย์นี้จะเปิดน้ำใส่ไว้ได้นะครับคือรดน้ำได้นะครับ อันนี้สปริงเกอร์นะครับผมต่อตรงจาก submerse นะครับ พอดีน้องที่อยู่ด้วยเขาไม่เข้าใจวิธีการใช้ครับก็เลยไม่ให้เขารดนะครับ คือผมทำเขาไม่เข้าใจระบบครับอาทิตย์ที่แล้วเขาก็ผมเปิดไว้เขามาปิดน้ำนะครับแล้วเขาไม่ได้ ไปเปิดที่อื่นนะครับ submerse พังนะครับต้องเรียกช่างมาซ่อมหมดไปอีก500นะครับ submerse เพราะว่า มันมีรูออกใช่ไหมมันปั๊มแล้วมันเลยระเบิด เลยมันแตะระเบิดข้างในของมันเองนะครับ ครับก็ ฝากกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับช่อง PKK Farm ของเราด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าเราจะมาอัปเดตกันนะครับสวัสดีครับ